คณะกรรมการยุทธศาสตร์ คณะกรรมการโซน แกนนำพรรคนะครับ ก็ได้มีการสรุปโดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองและออกเป็นแถลงการณ์ โดยมีมติให้อาจารย์โภคินเป็นผู้อ่านแถลงการณ์ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับ แถลงการณ์พรรคเพื่อไทย กระบวนการต่อสู้ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายเผด็จการอำนาจนิยม 1. ความไม่สงบและความแตกแยกที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตั้งแต่ปี 2549 จนถึงทุกวันนี้ ล้วนมีสาเหตุมาจากแนวคิดและการดำเนินการของขบวนการที่ต้องการสถาปนาระบอบเผด็จการอำนาจนิยม ขบวนการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างพรรคประชาธิปัตย์ กลุ่มมวลชนละเมิดกฎหมาย และองค์กรตามรัฐธรรมนูญหลายองค์กรที่ละเมิดรัฐธรรมนูญ เพื่อกดดันให้ทหารยึดอำนาจ หากทหารยังไม่พร้อมยึดอำนาจ ก็ให้องค์กรตามรัฐธรรมนูญใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญ สร้างสุญญากาศเพื่อให้ได้นายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง หรือให้นายสุเทพเทือกสุบรรณและกลุ่มกปปส.ได้สถาปนาตนเองเป็นรัฐาธิปัตย์ 2. ในช่วง 6 เดือนเศษที่ผ่านมา ขบวนการเผด็จการอำนาจนิยมได้โจมตีใส่ร้ายป้ายสีและมุ่งทำลายนายกยิ่งลักษณ์รัฐบาลอย่างต่อเนื่อง และแม้จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนด้วยการเลือกตั้ง ขบวนการนี้ก็ไม่ได้เคารพในอำนาจของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ คงมุ่งขัดขวางการเลือกตั้งในทุกวิถีทาง ทั้งที่คนทั้งโลกและคนไทยส่วนใหญ่เห็นว่าการเลือกตั้งคือทางออกของประเทศ 3. องค์กรตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญและปปช.ซึ่งมีหน้าที่ต้องให้ความเที่ยงธรรมในคดีต่างๆที่มาสู่ตน กลับทำให้ประชาชนผิดหวังด้วยการบิดเบือนหลักกฎหมายเร่งรัดเร่งรีบดำเนินการกับคดีที่เกี่ยวกับรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์และตัวนายกยิ่งลักษณ์อย่างผิดปกติ ไม่เปิดโอกาสให้แสดงพยานหลักฐานอย่างที่ควรจะเป็น 4. คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา ที่วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกยิ่งลักษณ์สิ้นสุดลง พรรคเพื่อไทยได้ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเห็นแล้วว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญในทุกมิติ และที่พิลึกที่สุดก็คือไปวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีคนอื่น ที่มิได้ถูกร้องสิ้นสุดลงด้วย อันเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 40 อย่างชัดแจ้ง เพราะรัฐมนตรีเหล่านั้นมิได้รับทราบข้อกล่าวหา ไม่มีโอกาสชี้แจงโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานแต่อย่างใด การวินิจฉัยขัดรัฐธรรมนูญเช่นนี้ ยิ่งกระตุ้นให้เกิดความโกรธแค้นในหมู่ประชาชนที่รักประชาธิปไตยและความเป็นธรรม ซึ่งเป็นเป้าหมายของขบวนการเผด็จการอำนาจนิยม ที่จะให้เกิดความขัดแย้งขยายตัวไปสู่ความรุนแรงและกลียุค พรรคเพื่อไทยจึงเห็นว่าความเป็นรัฐมนตรีของรัฐมนตรีทั้งหลายหาได้สิ้นสุดลงไม่ เพราะยังไม่มีการดำเนินคดีใดๆกับบุคคลดังกล่าวเลย 5. พรรคเพื่อไทยขอย้ำอีกครั้งว่า ความพยายามของขบวนการเผด็จการอำนาจนิยมที่ต้องการให้เกิดสุญญากาศเพื่อมีนายกมาตรา 7 หรือนายกนอกรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้ เพราะนอกจากจะขัดหลักประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญแล้ว ยังเป็นการไม่บังควรอย่างยิ่ง เนื่องจากมีพระราชดำรัสไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นเรื่องมั่วและไม่เป็นประชาธิปไตย